สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ทหารร่วมกับตำรวจฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ จับกุมขบวนการค้าไม้ลอบตัดโค่นไม้ประดู่อายุกว่า สองร้อย ปี รายใหญ่สุดทำเป็นขบวนการ ได้พร้อมปืนและยาบ้าค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันเอก นิสิต สมานมิตร ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ สาม กองกำลังสุราษฎร์นารี ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ อาสารักษาดินแดนอำเภอขุนหาญ เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรขุนหาญ เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้ขุนหาญ นำผู้ต้องหาจำนวน สิบ คน พร้อมของกลางส่งพันตำรวจโทพิชิตเฉียบแหลม สารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรขุนหาญ หลังจากจับกุมมาได้จากป่าด้านทิศใต้บ้านบักดองใต้พัฒนา หมู่ที่ ยี่สิบสอง ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ สืบเนื่องจากก่อนหน้านั้นค่ะ นายพรชัยวงงามในอำเภอขุนหาญ ได้รับรายงานจากสายลับว่าจะมีกลุ่มขบวนการค้าไม้เข้ามาลักลอบตัดไม้ประดู่ทางด้านทิศใต้บ้านบักดองใต้พัฒนาหมู่ที่ ยี่สิบสอง ตำบลขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จึงสั่งการให้นายจุติเพชรบุตรเนตร ปลัดอำเภองานป้องกัน อำเภอขุนหาญ นำกำลังอาสารักษาดินแดนอำเภอขุนหาญไปสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ และเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้ขุนหาญ เข้าไปดักซุ่มในพื้นที่ดังกล่าว ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สี่ ธันวาคม ได้มีกลุ่มขบวนการค้าไม้ลอบเข้ามาตัดต้นประดู่ขนาดใหญ่ วัดรอบโคนต้นประมาณ หก เมตร อายุกว่า สองร้อย ปี จนโค่นล้มลงและตัดทอนเป็นท่อน เจ้าหน้าที่จึงเข้าทำการแสดงตัวจับกุม ได้ผู้ต้องหาทั้งหมด สิบ คน พร้อมของกลางไม้ประดู่จำนวน ยี่สิบหก ท่อน ปริมาตร ยี่สิบจุดหนึ่งห้า ลูกบาศก์เมตร รถยนต์บรรทุก สิบ ล้อ หนึ่ง คัน รถบรรทุก หก ล้อติดเครน ทะเบียน เจ็ดสาม ห้าหกหกหก สมุทรปราการ หนึ่ง คัน รถยนต์นั่งอเนกประสงค์ยี่ห้อโตโยต้าสีดำ ทะเบียนกไก่สบฤษี ส สองเจ็ดแปดศูนย์ อุบลราชธานี หนึ่งคัน รถยนต์กระบะโตโยต้าทะเบียนบอยไม้ทอทง สามเจ็ดศูนย์หนึ่ง ศรีสะเกษ หนึ่งคัน รถแทรกเตอร์ยี่ห้อคูโบต้า หนึ่งคัน เลื่อยโซ่ยนต์ ห้า เครื่อง เครื่องปั่นไฟ สอง เครื่อง อาวุธปืนขนาด เก้า มม หนึ่งกระบอก ซองกระสุน สอง ซอง กระสุนขนาด เก้า มม สอง นัด ยาบ้า หนึ่ง เม็ด เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันทำไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันมีไม้หวงห้ามอันยังมิได้แปรรูปไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันมีเลื่อยโซ่ยนต์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต นำหรือให้ผู้อื่นนำเลื่อยโซ่ยนต์ของตนออกไปใช้นอกพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนเลื่อยโซ่ยนต์และแจ้งข้อหานายพกายฤทธิ์เกตพงศ์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ว่าพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ปืนมีใบอนุญาตถูกต้อง แจ้งข้อหานายกฤษฎีเอี่ยมทรัพย์อายุ ยี่สิบห้า ปี ว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้เพื่อเสพโดยผิดกฎหมาย และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยผิดกฎหมายและแจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดกับผู้ต้องหาอีกสามที่ปัสสาวะเป็นสีม่วง ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา จึงนำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรขุนหาญดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ